เอาเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับแบบ Backrooms Morphs ครับผมผู้พัฒนาขยันอัปเดตจริงๆ อัปเดตทุกวันเลยครับคุณผู้ชมมาเรามาดูกันหน่อยซิมีตัวอะไรให้เราตามหากันบ้างครับ โอ้โหเรา Rainbow Friends สุดน่ารักเดี๋ยว นี่มันบ็อกกี้บู แต่เป็นเวอร์ชั่น doll ครับผมหลายตัวละครเลยอ่ะมีคุณตำรวจพุงพุยด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปาป้าพิกตำรวจหัวไซเรนนะครับ และนี่ก็คือผมจำชื่อเขาไม่ได้ครับผม ถัดมาเป็นเหล่า Alpha Brainrot เวอร์ชัน doll ครับ แล้วก็ชูชูเชารถไฟกินคนปาป้าพิกโอเค let's go ไปเริ่มหากันเลยครับผมคำใบ้แรกใกล้ลาวา ลาวาไหนว่า น่าจะมีอยู่ลาวาเดียวแหละ ลาวาตรงนี้ใช่ไหม เจอหรือเปล่านะ เอ๊ะไม่น่าจะใช่เลยครับผม ลาวาตรงไหนวะเนี่ย ผมนึกออกแล้วมันมีอีกลาวาหนึ่งครับทุกคนจำได้หรือเปล่า ลาวา obby ครับผมด้านหลังประตูสีส้มครับ ไปดูกันจะใช่ไหมนะ เข้าประตูสีเขียวมาจากนั้น มาประตู blue แล้วก็มาประตูส้มครับผมนี่ไงลาวา แล้วไหนถ้วยผมเจอแล้วถูกด้วย เย้ ถัดจากใกล้ๆลาวามาเป็นใกล้ๆฟลามิงโก้ครับผมให้เราว้ามาที่ backroom level 2จากนั้นเดินมาตรงนี้เลยสวัสดีฟลามิงโก้เจอแล้วด้านซ้ายตรงนี้ และนี่ก็คือ Red Mutant โอ้ดูแขนเขาสิน่ารักมากเลยครับผมที่ไหนล่ะน่ากลัวมากกว่า ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวใช้แขนเดินด้วยไม่ได้ใช้ขา น่ารักมาก ถ้าเป็นเหล่า Rainbow Friends มันก็ต้องอยู่ใน chapter 2 นี่แหละครับ จะอยู่ที่ไหนได้ทุกคน เวลาวิ่งเนี่ยพยายามมองซ้ายมองขวาดูด้านล่างด้านบนด้วยนะครับเผื่อมันจะมีอยู่ตามเพดานอะไรแบบนี้หยิบค้อนมาครับผมจากนั้นมาตรงนี้ทุบเข้ามาด้านในหมอบเงยหน้าขึ้นมาหวัดดีเจ้ากินโอ้เจ้ากินตัวเหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือมันเดินช้าลงใช่ไหมเนี่ยน่าจะโดน nerf นี่เราได้เจ้าบูมาแล้วครับ เอ้าตรงนี้เราเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ ผมว่าผมเก็บไปแล้วนะ ตรงนี้หรือจำผิดยังไง สภาพเหมือนจะไม่ไหวแต่ใจยังได้อยู่ครับผมทุกคนดูสิ เจ้าบู mutant ตัวนี้น่าเกลียดได้ใจครับผมโอเค ให้เราว้าไปที่ door ต่อครับทุกคนเพอมันอยู่ใน door กระโดดขึ้นไป ผมว่ากลับร่างเป็นมิงโก้น่าจะง่ายกว่าครับผม โดดขึ้นไปจากนั้นกดเปิดประตูครับผมเข้าไปดูกันหน่อยสิว่าเพออยู่หรือเปล่าเอ๊ะอยู่ไหนนะห้องนี้ไหมนี่ไงเจอแล้วครับผมอยู่บนเพดานกระโดดเก็บเลยเฮ้ยเจ้านี่มันเหมือนตัวในเรื่องอะไรอ่ะผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับผมเหมือนตัวละครในเรื่องทรานซิลเวเนียทุกคนจำได้ใช่ไหมครับผมเจ้าเยลลี่โคนน่ะนี่มันเป็นตัวแบบนี้เลยเฮ้ยน่ารักอ่ะผมชอบนะครับร่างนี้ เพอเพอหวัดดีฟิกเกอร์อย่างงับตูดเพอเพอนะทุกคนครับใครกดเข้ามาเล่นแบบนี้แล้วได้ห้องเดียวกับผมต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเปิดประตูดูดิฟิกเกอร์มันตามผมมา ฟิกเกอร์ อันนี้ไม่ใช่คนนะครับ NPC มานี่เร็ว กลับไปห้องดอแกคืน ไปทำงานเร็วอย่าอู้งานหวัดดีอียอ เราเหลือเจ้ากีนใช่ไหมครับ ให้เรามาที่เลเวล2นะครับทุกคนหวัดดีเบคอน แล้วก็หยิบแผ่นไม้มา จากนั้นเอาแผ่นไม้มาวางตรงนี้นะครับผมไต่ข้ามไปเลย แล้วก็เปิดประตูเข้าไปด้านในครับทุกคน มาด้านซ้ายเดี๋ยวกลับไปใหม่ครับผม เราจะต้องกดสวิตช์ตรงนี้ก่อน ไม่งั้นประตูมันจะไม่เปิดนะครับผมด้านซ้ายตรงนี้ แล้วเราก็กระโดดลงไปด้านล่างตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้มีถ้วยด้วยทุกคน ผมว่าผมกลับไปเอาไม้ก่อนดีกว่า งานนี้ไม้แผ่นเดียวมันไม่พอ มันจะต้องใช้2แผ่นครับผม วางไม้ไปจากนั้นก็ไต่ไม้มาเก็บเราได้ใครดูซิ และนี่ก็คือเพอ พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว โดดเลยครับเฮ้ยไม่ตกวู้ฮู้เจอถ้วยแล้วเจอถ้วยแล้ว นี่ครับผมเรากดเก็บเลย นี่คือใคร นี่ก็คือบล็อกกี้บูล่างกิจครับทุกคน และตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับผมนี่เจ้ากีนล่าง mutant นะครับ และตรงนี้ไม่ต้องห่วงก่อนหน้านี้ ผมแวะไปเอาแฉลงมาแล้วครับผมไม่พลาดครั้งนี้ไม่ลืมงัดเลย เราก็จะได้ใครเนี่ย พีทจากเรื่องอะไรจำชื่อเรื่องเขาไม่ได้ครับผม ถ้าให้ผมพูดตรงๆตัวละครนี้ไม่น่าจะเป็นกรีนจาก Rainbow Friends เหมือนเอเลี่ยนมาจากต่างดาวมากกว่า <laughs> ทุกคน ดูดิ ยังน่าเกลียดน่ากลัวเลยอะเราเก็บเหล่าตัวละคร Rainbow Friends ที่อัปเดตเข้ามาใหม่หมดแล้วนะครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นตัวละครดอนนะครับ ให้เรามาหยิบแฉลงตรงนี้ก่อนครับผม จากนั้นวาร์ปไปที่โรงละครครับผม Rainbow Friends Chapter 2 แล้วก็แฉลงขึ้นมา งัดตรงนี้เลยครับผม งัดเข้ามากระโดดตรงนี้ โดดขึ้นไป เราก็จะเจอถ้วยแล้วแล้วเก็บเลย นี่คือใครนะ นี่ก็คือดอตำรวจพุงพุย งานนี้ใช้แฉลงเยอะหน่อยนะครับ อย่าลืมแวะไปเก็บแฉลงมาก่อนนะครับผม จากนั้นมาเปิดประตูมิติตรงนี้ โดดเข้าไปด้านในครับผม ทีนี้เราก็ obby ไปยาวๆได้เลยครับ นี่ตรงนี้มีหนึ่งถ้วย เห็นแล้วใครกันนะมาดูสิประเด็นคือผมจะลงไปเก็บถ้วยตรงนี้ยังไงอ่ะ อ๋อไม่ต้องลงครับผมนี่ทำหน้าจอแบบนี้เก็บได้เลย และนี่ก็คือป้าป้าพี่ครับพ่อหมูดูหน่อย แปลงร่างเป็นพ่อหมูสุดน่ารัก ดูสิครับผม ด้านนี้มีหนวด ด้านนี้ไม่มีหนวด <laughs> อะไรครับเนี่ยโกนหนวดแค่ข้างเดียวใช่ไหมน่ารักจริงๆ เอาแฉลงขึ้นมา แงะกรงได้เลยครับผม แล้วเราก็จะได้ดอตำรวจหัวไซเรนวาร์ปมานี่ต่อเลยครับผมบ๊อบโดจากนั้นมาเปิดประตูอีเกียตรงนี้ครับผม เราก็จะเจอกับพนักงานดีเด่นประจำปีอีกแล้วครับ เข้ามาดูด้านในครับผมทุกคนถ้วยอยู่นี้ผมเห็นอยู่ เมื่อกี้แวบๆด้านขวาตรงนี้ครับ เราก็จะได้ครอบครัวหมูอีกหนึ่งตัวครับผม แต่เป็นเวอร์ชันดอครับ กลับมาที่เลเวล2ครับผม ผมจำชื่อเขาได้แล้วทุกคนครับมิสเตอร์สติงกี้นึกชื่อไม่ออกครับผมนึกต้องนานครับ เข้ามาด้านในจากนั้นเลี้ยวขวาตรงนี้ เข้ามาดูด้านในครับผมนี่ไงเจอแล้วและนี่ก็คือ Mister Stinky Door ทำไมตรงนี้มันโล่งจังเลยอะถัดจาก Mister Stinky มาเราเหลือบ็อกกี้บูตัวเดียวแล้วนะครับทุกคนให้เรามาตรงนี้นะครับผมจากนั้นกดลงลิฟต์ลงไปด้านล่างลงสิแหมดีรีนานซะเหลือเกินนะครับผมมีถ้วยไหมไม่มีแต่ว่าตรงนี้มีแน่นอนครับทุกคนเห็นหรือยังนี่ไงด้านซ้ายตรงนี้เราจะขึ้นไปไงอะ เดี๋ยวนะโดดถึงไหมฮึบได้อยู่โดดมานี้เฮ้ยเกือบตกได้อยู่ครับผมโดดตกโดดขึ้นมามิงโก้สวยงามจากนั้นก็โดดขึ้นมาอีกเยอะได้แล้วครับผมและนี่ก็คือบ็อกกี้บูดอครับมาครับผมถัดมาให้เรามาหยิบถ่านไฟฉายตากบตรงนี้เพราะว่าเราจะไปเก็บตัวอักษร door กันครับผมใช่แล้วเรา alphabet lore เวอร์ชัน door หรือ door เวอร์ชัน alphabet lore เดี๋ยว มันงับตูดผม ดักหน้ากันแบบนี้เลยเหรอเบนไม่ดีนะให้เรามาตรงนี้ครับทุกคนใกล้ๆกับลิฟต์นะครับผมแต่อย่าลืมนะหยิบถ่านมาก่อนไม่งั้นไปไม่ได้นะครับผมแล้วก็ถ่านมาใส่ตรงนี้ครับทุกคนใส่เลยกด E วิ่งข้ามมากดเปิดประตูตรงนี้เราจะต้องลงสไลเดอร์อีกแล้วนะครับผมมองนี้นะแล้วก็โดดมาด้านซ้ายเอาละทีนี้เข้าสไลเดอร์ไปได้เลยครับมาแล้วเจอแล้วหนึ่งถ้วยตรงนี้ครับผมกดเก็บมาเลยและนี่ก็คือแม่หมูอุดอูดแล้วก็มาตรงนี้ครับผมทุกคน ไหนว่านี่ไงอยู่ด้านบนเห็นแล้วโดดเก็บได้เลยครับผมนี่เราก็จะได้ประตู E มาแล้วนะครับ E ผมเพิ่งรู้ว่าเขาอัปเดตโซนใหม่ครับทุกคนแต่เรามาหยิบแฉลงตรงนี้ก่อนนะครับผมเขามีการอัปเดตในถ้ำใหม่นั่นเองครับผมถ้ำของเจ้า F ให้เราวาร์ปมาในถ้ำของเจ้า F นะครับผมจากนั้นเอาแฉลงมางัดตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะผมดูก่อนถูกทางหรือเปล่านะ น่าจะถูกแล้วล่ะครับ <laughs> ใจเย็นเจ้า F ใจเย็นเอ้ยไม่ใช่ทุกคนอย่าเพิ่งงัดนะครับผมตรงนี้โทษทีนี่ประตู A นะครับผมจากนั้นงัดเข้ามาด้านในตรงนี้เจอแล้วหนึ่งถ้วยครับผมและนี่ก็คือ A door แล้วก็มาประตู F ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับผมนี่ก็คือ F เมื่อกี้ผมพลาดจุดสำคัญไปทุกคนมาตรงลิฟต์ใหม่นะครับผมลงมาด้านล่างจากนั้นกดเปิดประตูตรงนี้ครับด้านในตรงนี้เรายังไม่ได้เข้าไปเช็คเลยอ่ะเรามัวแต่เก็บถ้วยตรงนี้นะครับมาดูสิด้านในจะมีกี่ถ้วยที่ยังไม่ได้เก็บครับผมตรงนี้ไม่มีนะแต่ตรงนี้มีแน่และนี่ก็คือประตู H ไหนลองแปลงร่างดูหน่อยสิประตู H ครับผมโอ้ เหมือนประตูเฮดตดยังไงไม่รู้ <laughs> ด้านล่างเป็นตด งานนี้ต้องใช้ทั้งแฉลงและถ่านครับทุกคนไปเอาแฉลงกับถ่านมาก่อนนะครับจากนั้นมาที่เดิมตรงนี้ครับผมเปิดประตูลงสไลเดอร์สีแดงเหมือนเดิมเลยครับ มาแล้วมาแล้วเอาแฉลงขึ้นมาครับผมจากนั้นงัดเลยเข้ามาดูด้านในเราก็จะเจอกับนี่ไงเจอแล้วนี่คือใครกันนะและนี่ก็คือประตูซีเราเหลือตัวเดียวแล้วนี่ใครอ่ะทุกคนลองทายดูสิสีเทาๆแบบนี้นึกไม่ออกครับผมถ้าสีดำเนี่ยรู้เลยนะครับว่าเป็นเจ้า F มันอยู่ด้านในทุกคนด้านในสไลเดอร์ของเจ้าบูนะครับผมตัวสุดท้ายสำหรับ alphabet ลอดอครับทุกคนมาสไลด์ลงมาดูกันครับเจ้านี่คือใครกันนะมาดูสิ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเจอแล้วนี่ก็คือ ทีโอ ลืมนึกถึงทีไปเลยครับผมปกติเนี่ยทีมันจะเป็นปลาฉลามนะครับผมแต่ว่าเป็นประตูแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> น่ารักดีครับเราเหลือปาป้าพิกกับเทนอีสเตอร์นะครับผมรถไฟกินคนทุกคนปาป้าพิกเนี่ยเราเหลือ2ตัวนะครับทุกคนส่วนเทนอีสเตอร์เนี่ยเหลือ4ตัวโอเคเราไปเก็บปาป้าพิกก่อนก็แล้วกันนะให้เรามาหยิบแฉลงตรงนี้นะครับผมแล้วก็วาร์ปมาที่เกมเมนิสนะครับจากนั้นไปด้านขวาด้านขวาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปด้านซ้ายไปหาปาป้าพิกกันมาตรงนี้โอ้วัดเดเฟนนี่ไงเจอแล้วเราก็งัดเลยเราก็จะได้มาด้านซ้ายครับผมมาหาปาป้าพิกต่อเอ๊อยู่ไหนนะสงสัยวันนี้ไม่ทำงานปกติจะยืนต้อนรับหน้าประตูครับผมมาที่ห้องใต้บันไดนะครับเปิดเซฟเข้าไปครับผมเลี้ยวขวาเราก็จะเจอกับถ้วยแล้วไม่ใช่สิเลี้ยวซ้ายบ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวทำไมเรานี่เราก็จะได้น้องสาวหมูอุดอูดทีนี้ต่อไปครับผมเราเหลือรถไฟทุกคนจำตรงนี้ได้ใช่ไหมครับผมผมคิดว่าทุกคนไม่น่าจะลืมนะครับสำหรับตรงนี้ตรงฟามิงโก้เนี่ยให้เรามาด้านซ้ายตรงนี้ตรงนี้ผมยังไม่ได้เอากุญแจมาไขเลยกุญแจมันจะต้องสู้กับบอสครับผมคือมันสู้นานอ่ะบอสมาถึกครับผมมันตายยากลงมาด้านล่างนะครับเราก็เจอแล้วและนี่ก็คือรถไฟกินคน ฉันจะงับหัวแกฟามิงโก หนีไปไหนมานี่เลยฟามิงโกหรือจะสู้เอา วุดหาย มาหาเจ้าเชคบ้างครับทุกคนตรงนี้หวัดดีเชคอย่าเพิ่งไล่ครับตูดมิงโก้นะขอเข้ามาด้านในก่อนครับผมเพราะว่าเชคมันไล่ตามเรามาในนี้ไม่ได้ครับผมนี่ไงอีกหนึ่งถ้วยครับด้านบนตรงนี้และนี่ก็คือรถไฟกินคนสีชมพูอุ้ยสีเดียวกันด้วยน่ารักมากเลยสีเหมือนมิงโก้ลองแปลงร่างดูหน่อยสีมามีผมด้วยไม่ใช่ผมโบ เห็นเราไม่วิ่งหนีเลยครับผม เนื่องจากว่าน่ารักเกินไปพลาดไปตัวหนึ่งครับผมสำหรับเกมเมเนตเราลืมแวะหาน้องกบสุดน่ารักหวัดดีในรูปกบครับผมหลังรูปตรงนี้นี่มีหนึ่งถ้วยครับนี่น่ารักเชียวสีเหลืองครับผมปูนปูนโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะทุกคนดูดิตัวแย่งใหญ่ครับผมและตัวสุดท้ายให้เรามาตรงนี้ครับผมเราจะไปหารถไฟของจริงกันแล้วรถไฟของจริงอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับไม่ต้องไปเดี๋ยวตายมาตรงนี้ครับทุกคนกดกลับล่างก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมุดด้านล่างไม่ได้ครับผมมันจะต้องมุดด้านล่างตรงนี้นะครับด้านขวาครับทุกคนกด C หมอบเงยหน้าขึ้นมานี่ไงเห็นถ้วยแล้วโดดมาโดดมาสวยงามมิงโก้แล้วก็ค่อยๆเก็บได้ไหมได้ดิก่อนตายผมเก็บได้ครับผมนี่ก็คือรถไฟลูกชายครับผมไหนดูซิรถไฟลูกชายอย่างนั้นเหรอโอ้ ว้าวสีสันสดใสสวยงามสีเดียวกับบู เอาเลยครับผมและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมบ็อกกี้บูดอหรือดอบ็อกกี้บูต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้ไว้เดี๋ยว part หน้าค่อยมาหาต่อครับ